นิทานเรื่อง กระต่ายน้อยกับป่าพิศวง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และลำธารใสสะอาด มีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าปุยเมฆ ปุยเมฆเป็นกระต่ายที่อยากรู้อยากเห็น และชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ วันหนึ่ง ขณะที่ปุยเมฆกำลังวิ่งเล่นอยู่ในป่า เขาก็ได้ยินเสียงเพลงแปลกๆ ดังมาจากทางป่าลึกที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเพลงอะไรนะ่ะ ปุยเมฆสงสัยและตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไป ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ในป่า เสียงเพลงก็ยิ่งไพเราะและแปลกประหลาด เมื่อปุยเมฆเดินถึงลำธารเล็กๆ เขาก็พบกับสะพานไม้เก่าๆ และมีป้ายเขียนไว้ว่า สะพานนี้นำไปสู่ป่าพิศวง ระวังใจของเจ้าให้มั่นคง ถึงจะมีความหวาดหวั่น แต่ความอยากรู้อยากเห็นของปุยเมฆก็ชนะ เขาเดินข้ามสะพานไป เมื่อก้าวสุดท้ายถึงอีกฝั่ง ปุยเมฆก็พบกับป่าฝั่งนี้ ต่างจากที่เขาเคยเห็น ต้นไม้มีแสงสว่างเหมือนเพชร แม่น้ำไหลราวกับสายรุ้ง และดอกไม้สามารถพูดได้ ยินดีต้อนรับสู่ป่าพิศวง เจ้ากระต่ายน้อย ดอกกุหลาบสีฟ้ากล่าว เจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรหรือ ข้ามาเพราะได้ยินเสียงเพลง ข้าสงสัยว่าใครเป็นคนเล่นเพลงนี้ ปุยเมฆตอบ ดอกไม้ยิ้มและพาเขาเดินไปจนถึงทุ่งกว้าง ที่นั่นปุยเมฆพบกับนกตัวใหญ่สีทองที่กำลังร้องเพลง นกทองกล่าวว่า เจ้ามาถึงที่นี่ได้ แสดงว่าเจ้ามีความกล้าหาญและหัวใจบริสุทธิ์ เรามีรางวัลให้เจ้านะ นกทองมอบผลไม้เรืองแสงลูกหนึ่งให้กับปุยเมฆ นี่คือผลไม้แห่งปัญญา หากเจ้ากินมัน เจ้าจะสามารถแก้ปัญหาและช่วยเหลือผู้อื่นได้ ปุยเมฆดีใจมาก เขาขอบคุณนกทองและดอกไม้ ก่อนจะกลับไปยังบ้านของตน เมื่อเขากลับมาถึง เขาใช้ปัญญาที่ได้รับจากผลไม้เรืองแสงช่วยสัตว์อื่นๆในป่า ทั้งช่วยหาทางแก้ปัญหา และแบ่งปันความสุขให้แก่ทุกคน นับแต่นั้นมา ปุยเมฆกลายเป็นที่รักของสัตว์ทุกตัว และป่าพิศวงก็ยังคงเป็นความลับสำหรับผู้ที่มีใจบริสุทธิ์และความกล้าหาญเท่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและความอยากรู้อยากเห็นที่มาพร้อมกับจิตใจบริสุทธิ์ จะนำพาเราไปสู่โอกาสและปัญญาในการช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ